ไม่พี่ไม่
แค่ผมละพี่บ๊อบ ละพี่
มาบ้านที่มีเพื่อนตายอ่ะ
ไปก่อนก็ได้นะคิดใหม่ก็ช่วยไปก่อนนะ
กระดาษพี่ตีกระดาษพี่ตีกระดาษพี่ตี
ตำรวจ
เพื่อนเราเยอะเพื่อนเราเยอะ
เยอะชุบแล้วพี่มาชุบแล้ว
ตายตาย
คนนี้มา6 นาทีเน้นหน่อย
เล่นหน่อยเล่นหน่อยตรงนี้สามตัว
แบรี่ญาติ
เอาเคสด้วย
เล่นหน่อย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 
ใครโดนตอรอไล่บอกผม
อยู่ไหนอะติ๊บ
ปูนผมกำลังไปทางทีเก่าทีเก่า
รอปะ
คาสิโนหน่อยนะ
โอเคตอนนี้พี่ยิงล้อญาติมันอยู่ตอนนี้
ไล่ปืนไปไล่ปืนแล้ว
พี่ทอยก็ได้เวทพี่ทอยอยู่ไหนพี่ทอย
อยู่เขาตกกุ้ง
ไล่ปืนไปก่อนดิไล่
ญาติมาที่ชนญาติไปที่บอลเลอร์ชนญาติให้หน่อย
ใครไม่มี
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
ตัวเนี้ยห่อออกไปเลยป่ะเนี่ย
ไปพี่ไปห่อไปเลยได้มั้ยพี่
ผมไปเลยไปลำนึงนะเว้ย
ห่อไปเลยเพื่อนห่อไปเลย
ห่อเลยห่อเลยมึงดึงเคสเพื่อนได้ห่อเลย
ตัวล้มปล่อยไม้เลยตัวพี่ปล่อยไม้เลย
เพื่อนล้างน้ำโอยะหน่อย
ตีนี้ตีนี้
ผมอยู่หน้า
ผมห่อเลยนะ
ผมห่อเลยเดิมติ๊บ
เคสผมอาจจะไม่เอ่อนะผมยื้อได้อีกไม่นาน
ยืดสุดๆมาดีเอาสุดๆ
จะพังแล้วรถมันจะพังแล้วไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยเนี่ย
ไม่เป็นไรเว้ย
อยู่หลังน้ำโอยะนะพี่หลังน้ำ
ผมห่อแล้วผมห่อเลยนะ
ผีเขาผีเยอะจัด
ร้านน้ำยังมีอะไรร้านน้ำยังมีอะไร
กลางขึ้นไป
โดนตลอดไล่พี่สี่ล้อแล้วสี่ล้อแล้วสี่ล้อแล้ว
ไปช่วย
ไปพี่ชิด
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนเราได้หมดเราได้หมดห่อไปเลยห่อไปเลยห่อไปเลย
ฝั่งไหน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 
จะเกมช่วยเอาส่งคนมาหน่อยถ้าส่งมันเหลือ
ไอ้ล็อกรถอ่ะ
ล้างน้ำโอยะเหรอ
ใช่ใช่เพื่อนจะเกมแล้วเคสเก่าเคสเก่า
คันเอ๋ยรถเนี่ยไม่มีไม้เลยพี่มีแต่ปืน
ปั๊มรถตลอดได้เลยป่ะ
ได้เลย
ปั๊มได้เลยปั๊มได้เลย
ไปหน่อยไปช่วยเพื่อนหน่อยไปช่วยเพื่อนหน่อย
ไปถึงรถ
ดิมึงอย่าหลอกคนดิ
พี่ชิดมานักกลาด
ปูนเนี่ยน้อง
เลยห่อเลย
โอเคโอเค
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วกำลังถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
พี่ว่าขอไม้ร้านเสื้อผ้าลาตีหน่อยพี่ร้านเสื้อผ้าลาตีหน่อย
ไปกำลังไปกำลังไปกำลังไป
ผมมาพี่ชิด
ไม่ได้เล่นไม้นะ
มันรับกระดาษก็ได้มาเก็ได้ไม่ได้พาวไม่ได้
ไปมาช่วยหน่อย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เปลี่ยนรถได้ชนะเท้าอยู่ใกล้ชนะเท้าอยู่ใกล้กำลังไป
เนี่ยใต้ตึกปูนเลยชนะเท้าอ่ะ
ชนหน่อยชนตำรวจหน่อยชนตำรวจหน่อย ไหวไหวไหวพวกเราเยอะพวกเราเยอะ
จัดปืน
ชนแล้วชนแล้วชนตำรวจแล้วชนตำรวจแล้ว
นะกูไล่เพื่อนก่อน
ไปตรงไหนนะพี่
ผมอยู่ซอกอยู่ซอก
โอเคโอเคลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาช่วยแล้วชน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 แล้วขับไปขับไป
พังรถพังรถพัง
เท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 
มึงเอาอาละวาดเลยมึงชนได้เต็มที่
ไปช่วยพี่เซิร์ฟตกปูน
ไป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 
สวยไปปูนไหนตึกปูนใหญ่เหรอ
ใช่ตึกปูนใหญ่ขอสองคนมาช่วยพี่เซิร์ฟ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตึกปูนใหญ่มาแล้ว
ล้มพี่เซิร์ฟล้มล้มล้ม
ได้อยู่ไปตามตัวได้อยู่
ฮัลโหลฮัลโหลอีก3 ปีเคสเดียวนะเพื่อน
ข้างใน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 ตัวเดียว
ไอ้เซิร์กเหรอไอ้เซิร์กอยู่เหรอ
อีก3 นาที3 นาทีคนไป
ฝั่งไหนอะตีพี่หาไม่เจอ
ถนนฝั่งถนนฝั่งถนน
เวลาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา EMP
ถนนไหนติ๊บ
อย่าเข้ามานะ EP
ชนหลวดให้หน่อยเพื่อนหน้าตะปูนใหญ่ชนหลวดให้หน่อย
มันให้กูหน่อยมึงยิงมันให้กูหน่อย
เสือกระโดดมึงอย่าพูดถึงมันดิกูตบปาก
ที่มาตรงแถวกัญชา
มึงอย่าพูดถึงมันดิเงียบไว้ดิแชทเผื่อมันอ่านแชทมันอยู่เนี่ยเงียบมึงปาก
ไปมาช่วยหน่อย
ปากไปตีมือแตก
ปูนใหญ่มึงออกไปเลยมึงไม่ได้ข้างนอก
อยู่อยู่
พี่ไปเติมไฟด้วยนะพี่
หน้าตึกปูนใหญ่ตึกปูนใหญ่เพื่อนโดนไล่อยู่บัมตำรวจหน่อย
เฮ้ยขึ้นรถบัมหน่อย
ไปดิ
เฮ้ยรถกูพังนี่ไง
ตึก24
เพื่อนขับ
แล้วบัมแล้วบัมหมดแล้ว
ตึก24ตึก24
ไปไหนอ่ะคนหลุดไปแล้วปะ
ตึก24ช่วยหน่อย
ผมหลุดออกมาแล้วผมหลุดออกมาแล้วผมหลุดออกมาแล้ว
รีบไปรีบไปหลุดแล้ว
ตีบยื้อไปเลยตีบเล่นไปเลย
อยู่ที่ขายปลาที่ขายปลาซ่อมรถเลยมึงซ่อมรถเลยมึงซ่อมรถเลย
มีใครอีกบ้าง
ผมเล่นได้
เล่นไปเล่นไปไม่ได้ยิงไม่อยู่พี่เจอแล้ว
บัมไปเลย
สองคนพอที่เหลือไปที่เหลือไปเลยเหลือไอ้เสื้อไก่ที่พอมาติดไป
ใหม่
เอาเจนนี่แล้ว
รถตัว EP
โดนไล่อยู่ปั๊มเมืองบนอ่ะโดนไล่อยู่อ่ะ
โดนอะไรเรียก
ร้านเสื้อผ้าหรู
โดนแบรี่พี่โดนไล่อยู่
นี่สองทีเคสเดอสองทีเคสเดอ
2 นาที2 นาทีช่วยกันหน่อย
ชัวร์ชัวร์ชัวร์พี่ทอยชัวร์
โอเคโอเคตีพี่ได้อยู่
ช่วยกระดาษพี่หน่อย
ได้กำลังไป
กระดาษ
เก็บใหม่เก็บใหม่เปลี่ยนรถ
เก็บใหม่เก็บใหม่เหรอ
เปลี่ยนรถ
ใหม่ใหม่พี่ใหม่ใหม่
แต่ผมละพี่บ๊อบ
มาบ้านที่มีเพื่อนตายอ่ะ
ไปก่อนก็ได้นะคิดใหม่ก็ช่วยไปก่อนนะ
กระดาษพี่ตีกระดาษพี่ตีกระดาษพี่ตี
ตำรวจห้า
เพื่อนเราเยอะเพื่อนเราเยอะ
เยอะได้เล่นได้ปาตีโอ้โห
ตำรวจเยอะมากตำรวจเยอะมาก
กระดาษพี่ตี
อันนี้
เลยเรียนเกตมาเลยเรียนเกตมา
พี่ฟังตลอชุบแล้วตลอชุบแล้วพี่ตลอชุบแล้วเคสใหม่เคสใหม่อันนี้เคสใหม่
รอดออกจากมาแล้วพี่บ๊อบได้พี่มาดี
เกี่ยวดิเกี่ยวดิปืนยาก
เอาย่ามันแทนเอาย่ามันแทนอย่างที่ขี่ไปตรงงัด
ยากมาเกี่ยวหน่อยเกี่ยวหน่อย
เอาดิเอาดิเอายัด
แล้วหมดแล้ว
สวยสวยสวยโยสวยจัดโย
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กูนี่หว่า
แต้มแรกแต้มสองแต้มสาม
แล้วแล้วแล้ว
สวยสวย
กลับมาได้กลับมาได้แต่มามาแล้วแต่มามาแล้วไหวคิวไหวคิวสวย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 
ตรงเนี้ย
กระดาษเราอุ้มน้อยนะกระดาษเราอุ้มน้อยนะ40นี้นึกบ้าไม่ออกนะ40นึกบ้าไม่ออกเลยนะไหวชิว
หาเคสเพิ่มมาเคสเพิ่มหน่อย
น้ำตาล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 
พี่ตัวน้ำตาลเลยตัวน้ำตาล
สารบ้านเจเคสุสานเจเคสุสาน
สวย
สุสานเจเคสุสานเจเค
สวย
เนี่ยตีเหมอปะเนี่ยตีเสมอ
ยาวมายาวมายาวมา
7 เคสอยู่7 เคสอยู่7 เคส
ไม่เป็นไรเมม
เฮ้ยขนมมาช่วยทำป่ะพี่บ๊อบ
อะไรนะ
สวย
เลยก็ได้
เฮ้ยรวมกรุ๊ปหน่อยเซิร์ฟรวมกรุ๊ปหน่อยน้องรวมกรุ๊ปหน่อย
ผมแป๊บนึงเพิ่มเรื่อยๆเลยก็ได้พี่ฟังผมหน่อย
ติดไปดูข้างหลังดิติดพี่พอดี
มาฟังอยู่มึงก็พูดสิ
มันอยู่เขากังหันเยอะมากพี่
เออ
เจอ
หน้าบ้าน JK สุดแล้วพี่สุดแล้ว
JK ซูนเอาดิ
ไอ้โฮมโปโฮมโปสองตัวสุดหน้าบ้าน JK
บ้าน JK กำลังไปหน้าบ้าน JK กำลังไป
ละหายาหนีละ
หน้าโฮมโปหน้าโฮมโปหน้าโฮมโป
บางลีย่ามันอยู่ใกล้
บ้านอยู่กังหันลี
ย่ามันอยู่
โทษโทษโทษ
ร้านเพชรช่วยด้วยช่วย
ทีซีเราทางทีซีเราพี่ทางทีซีเรา
หน้าโฮมโปสามตัวสี่ตัวทำไมผมไม่ได้ยินเสียงไปเจอกับวงบัฟมันนี่
ขึ้นเหินใหญ่ขึ้นเหินใหญ่
พูดพี่ไม่ได้พูดพี่ไม่ได้พูดเดี๋ยวรอเล่นให้เสร็จก่อนดิ
ด้วยโดนจับเยอะนะไอ้เกียรติมาโดนจับเยอะจัดมาช่วยเคสเพื่อนนะ
บัมนี่มึงบัมนี่บัม
ตลอแทงเอาแทงเอาเนี่ยมึงสวนดิมึงสวนดิ
เฮ้ยมึงลงไปได้ปะกูลงไปไม่ได้นะ
ลงได้ลงได้
สวนดิ
แล้วตามอยู่ตามอยู่
เฮ้ยหน้ากระลาดหน้ากระลาดหน้ากระลาดมาช่วยหน่อยหน้ากระลาดเคสหลุดตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุดกระลาดกลางกระลาดกลาง
เออผมอยู่ใสอยู่ใส
อยู่ตรงสี่แยก
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยผมไม่มีเมียผมไม่มีไม้ผมไม่มีไม้
เล่นไปเลย
ไปเองลุงไปเอง
ผมไม่บอกมีดมันเอง
แฟมมาลงหลังโรงพยาบาลแฟม
ไอ้ไล่หน้าโรงพยาบาลไม่ไล่ต่อ
หลังโรงพยาบาลพี่มันเหินลงมาหลังโรงพยาบาล
หลังบ้านออกฝั่งไหนพี่
เลยอ่ะมัน
ไม้ลงไปเล่นดิไม้
อยู่ไหนครับลุง
เนี่ยหน้านี้เลยเนี่ยมึงเห็นรถเพื่อนไหมเนี่ย
ไม่มีไม้ไม่มี
สวยคารถ
อ้าวไม่ตายเหรอ
เอาบักตัวบักตัวบักเลย
ตายตายตาย
ตายตาย
ตายตายอ้าวคืออะไรทำไมตายแล้ว
ดีเลยตายดี
กูขอเองขอเองกูขอ
เข้าเมืองไฮเวย์เข้าเมืองรถสี่
เข้าเมือง
ยิงได้ยิงได้ยิงได้
รถสี่
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ
ไม่รู้ว่าเป็น
รถสี่ทั้งสี่ป่ะ
กูก็ช่วยยาวเลยนะกูยิงอีกกูยิงอีกอัลกะลาตีกะลาตี
เจอแล้ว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 เจอ
ขึ้นธนาคารใหญ่
เงียบ
ไอ้เหี้ยคนละเคสกันอันนี้ได้แล้ว
เลยพี่เขา
อยู่ไหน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 
ร้านเอ
ไอ้แซฟพี่
เขาแรกพี่
เลี้ยวขวาไปปั๊ม
ไม่ตอนนี้อุ้มใครอุ้มอยู่กดเคสดิกดบอลดิอุ้ยเยอะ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 เอาหน่อยเอาต่อเอาต่อ
พี่ต้องหาเคสเพิ่มเรื่อยๆพี่
หาเคสเพิ่มเรื่อยๆหาเคสเพิ่มเรื่อยๆเอาอีกเอาอีกเอาอีก
กูเจอ
เกี่ยวไว้หน่อย
ให้ไปออกเมืองให้ไปออกเมืองให้ไปออกเมือง
เล่นเกตหลังเล่นเกต
สามท่อ
ไปสวย
เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมาตำรวจเติมเติมลงไปตำรวจ
สวยบัมสวย
เกี่ยวมันไว้เกี่ยวมันไว้
ตำรวจได้ผู้ว่าตำรวจอยู่ผู้ว่าตำรวจอยู่
เล่นเกตมีใครมา
สามท่อมันซุนมากมันซุนมากมันซุนมาก
ไปข้างบนข้างบนไม้ไม้ไม้มาข้างบนนี้หน่อยไม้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 
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
เมืองออกเมืองเส้นออกเมือง
เส้นออกเมืองเสร็จแล้วนะเส้นออกเมืองเส้นออกเมือง
เฮ้ยไปเลยไปเอาเลยเอาเลยเอาเลยไป
แล้วมันไหลยิงยิง
สอนอ
เห็นเจอเลยวะสามท่อข้างบนเหรอพี่เดียวลงเอา
โทษทีเซิร์ฟ
เกี่ยวหน่อยนะพี่จะตัวหลุดเกี่ยวไว้หน่อยพี่ชาย
แป๊บนึงผมไปให้
เพื่อนเราบวกตรงกับตำรวจอยู่ในวงเคอร์ฟิวอ่ะพี่
โอเค
เดี๋ยวมันมาฮีโร่พี่รอดักฮีโร่มันก็ได้
ชนเลยชนเลยมาสะบัดแน่นอน
เราบวกอยู่ตรงวงเคอร์ฟิวนะพี่กับตำรวจ
ตรงร้านสักข้ออะไรได้พี่
ร้านสักร้านสัก
กดตำรวจไปหน่อย
ผมไปช่วย
ร้านสักผมอยู่พี่โทมัสผมอยู่ร้านสัก
เล่นอยู่ตรงกระดาษติละ
ต้องการดีป่ะพี่ขับขึ้นมาใหม่ได้ปะลาตีลาตี
ไม่เป็นไรตัวชนรถออกชนรถออกชนรถออกไอ้โทมัสใช่ปะ
ใครหลุดตรงไหนนะเมื่อกี้นี้
เลิกล้มนะต้องเล่นแล้วนะ
เอาเลอร์ชนรถออกให้หน่อยเบลเลอร์
สวยครับไปต่อเลยไปต่อเลยมันตายแล้ว
ชนในเว็บแล้วล่ะ
สวยเว้ย
เฮ้ยพวกกูได้ตำรวจนะพวกกูได้ตำรวจนะพวกกูได้ตำรวจนะ
สวยพี่สวย
อุ้มได้อยู่นะพวกกูได้ตำรวจนะ
เอาเลยใครกลับมาก่อนกลับมาก่อนตรง
เฮ้ยรีบขึ้นรถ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 
ไหนพี่ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
รีบขึ้นรถ
เหลือตลอคนนี้คน
ชนให้ชนให้ชนให้
เฮ้ยเหลือตำรวจคนนึงไอ้เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟตำรวจคนนึง
พี่ชายไหนวะพี่
มึงยิงไอ้เวททำไมอ่ะ
พี่จอดบังตรงหน้าหลาดติได้ปะผมจะเข้าไปซ่อม
ไอ้มาหน่อยดิเอาไม้มาอีกดิป่วยเอ้ย
มาได้
นานแล้วนี่
ไปหาศพไปเรื่อยไปหาศพไปเรื่อยไปหาศพไปเรื่อย
ไป
ในขนาดตีเนอะดิเพื่อนโดนยิงอยู่เนี่ยมันช่วย
ได้กำลังไปกำลังไป
ไปกระไรตีกระไรตีกระไรตีไปไปกระไรตีเดี๋ยวกูตรงนี้เองไปไปกระไรตีไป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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตีตลอดดิตีตลอดดิพี่ตีตลอดได้ปะ
ตีรอได้ไหม
เซิร์ฟเริ่มมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
ไอ้ขอใครรหัส
ไอ้ฆ่ามันที่นั่นมันยิงแล้วนะไอ้เหี้ยมึงฆ่าไม่ได้เนี่ย
พี่ติดตรงไหนเดี๋ยวผมไปช่วย
จบ
ไปตลอดตาย
เอาศพมาห่อศพมาห่อศพมาห่อ
ได้นะพี่
ได้มาเต็มเลยแลนเขียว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 
อันนี้ใช่พวกมันปะ
เฮ้ยไม่ใช่ล้อเขียวล้อเขียวเลนเกียร์เลนเกียร์
ชนตำรวจดิชนตำรวจดิ
เอ็มมันตำรวจดิ
เอามาดิเอามาดิตัวเดียวเอามาดิแล้วขอต่อ
เอาได้
ตำรวจ
ใครไล่อยู่ไหนล้อเขียวอ่ะพวกมันมานะพี่พวกมันมา
เฮ้ยเจอเคสนึงเจอเคสนึงเจอเคสนึง
ลงหนัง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 หนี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 หัว
เดี๋ยวขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนยังไม่มีอะไร
หัวทุกคน
เจอตัวหลุดอีกเคสนึง
อยู่ไหนอยู่ไหนกำลังไปไก่เซิร์ฟอยู่ไหน
เฮ้ยผมเจอข้างในเขียวข้างในเขียวข้างใน
ออกนอกเมืองออกนอกเมือง
ออกนอกเมืองให้พี่ออกนอกเมืองพี่แท็ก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 ออกนอกเมืองให้พี่ล้อทองล้อทอง
ล้อเหลืองล้อเหลืองล้อเหลือง
โอเค